สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้เอกไดวิ่งอยู่ที่หลังสวนนะครับ ขับรถจากโคราชมาถึงที่นี่ ไกลเจ็ดร้อยกว่าโลนะ มาถึงเด้อ จัดกลางคืน สักทริป เดี๋ยวคอยติดตามรับชมคลิปกลางคืนนะครับ เดี๋ยวไปดำน้ำยิงปลากลางคืน หากับข้าวให้แม่สักหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราดำน้ำยิงปลา เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเรือออก คอยติดตามรับชมคลิปกันนะครับ จัดไปครับพี่น้อง แจ๋ว ปลาเก๋าครับปลาเก๋าครับในที่สุดก็เจอกันจนได้ครับ หนึ่งตัวครับปลาเก๋าแก้วใสสวยๆกำลังต้มยำเลยน้ำลงนะครับน้ำไหลแรงละ นี่ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ได้กับข้าวแล้วครับ ก็ได้ผลงานตามนี้ครับ ไอ้เก๋าหนึ่งตัว แล้วก็สร้อยนกเขาหนึ่งตัว กระเบนหนึ่งตัว แล้วก็ปลาปักหมูตัวนึงครับ นี่ได้กับข้าวแล้วนะ วันนี้มาเซิร์ฟๆดูครับ มาถึงก็มาดำน้ำกลางคืนดู นัดสุดท้ายก็ยิงปลาไอ้สลิดหินครับ พอได้ทอดดูครับ ยิงปืนออกเฉยๆก็ได้พอได้ทอดอยู่ พรุ่งนี้เราลุยทะเลต่อครับ วันนี้แค่มาเซิร์ฟๆดู เห็นน้ำมันใสก็ดำดูเล่นครับ พอได้กับข้าวพี่น้อง โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันพี่น้อง คืนนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ราตรีสวัสดิ์พี่น้อง แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ